ยายมอยไข่หมียายมีไข่หอยยายคอยให้ ยายมอยไข่หมีมีไข่มอยยายยายไม่ Dang it! เอาใหม่ ยาย ยายมอยไข่หมียายมีไข่หอยมียายหมอยยาหอยยายมีหอยยายมีกัดมียายหมอย สวัสดีครับผม my mate nate นะครับ
และผมโจ้ครับ
ผมนัดครับ
วันนี้ตอนแรกเราจะถ่ายคลิปกันแข่งขันอีกแล้วเพราะว่าสองคนนี้แพ้ตลอด <laughs> แต่แต่วันนี้ปัญหาคือฝนตกฉะนั้น นัดอธิบายดีกว่าเมื่อกี้คุณคุณไปเที่ยวไหนแล้วคุณเจออะไรบ้างช่วยอธิบายหน่อยได้ไหม
ก็ผมเพิ่งกลับมาที่ไทยได้ปีนึงเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมไปอยู่ที่เกาหลีประมาณเกือบสองปี
เกาหลีที่ไหน
안녕하 세 요
안 녕하세요
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้ไม่ใช่เกาหลีเหนือ
โอเค
<laughs> แล้วทีนี้ผมรู้จักแอปแอปหนึ่งที่แบบสนุกมากผมชอบมากเลย อาจจะเคยได้ยินเหมือนรู้จัก Snow ไหมแอป Snow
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 มันมัน
เล่นกับแบบสติกเกอร์ใช่ไหม
ใช่สติกเกอร์คล้ายๆพวก Snapchat อะครับ
ใช่นะฉะนั้นวันนี้ที่เราเล่นข้างนอกไม่ได้เรามาเล่นข้างในแล้วพวกเขาอยากจะเรียกว่าอะไรท้าทายผมที่จะพูดคำลิ้นพัน tongue twisters
ตายแน่เนทพูด
tongue twisters
ภาษาไทยอะ
ทั้ง twister คำลิ้นพันนะครับ
คำลิ้นพัน <laughs> อันนี้กากมากนะครับอ่าพูดง่ายคือเรามี iPad ตรงนี้ผมเอา อันนี้เรียกว่าอะไรผ้าห่มของผม <laughs> นี่แหละผ้าห่มผมจริงๆที่ผมใช้ทุกวันแล้วเอามาตั้ง แบบนี้แหละ
เอาอันนี้แล้วกันนัดลองอันนี้
โอเคดูสิอันนี้หน้านัดในแอป
แล้วก็
อันนี้หน้าจริง
อ่า
<laughs> โอเคพร้อมไหมครับนัด
พร้อมครับ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
หางหมูยาหูหมีหางมียาหูหมูหางมีหูอยู่หางอ่ะเจ๋งเอาใหม่เอาใหม่ หางหมูยาฮีหมูหูมี
ไม่ใช่ไม่ใช่
หางมียาหูหมูหาง
ไม่ใช่
เอาดีไหม
อะไรเนี่ยยังไม่เห็นเลย
เอาดีไหม
นี่ไหม
เอออีนี่ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ ลิงน่ารักยักษ์รักลิง ยักษ์รักลิงลิงรักยักษ์ ลิงน่ารักยักษ์รักลิง
Yes.
เขาเก่ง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 
ลิงรักยักษ์ ลิงน่ารักยักษ์รักลิง
หน้าของเจ้า
เดี๋ยวรอบนี้นะครับจะเป็นการแข่งการพูดคำลิ้นพันสามครั้งซ้ำกันโดยห้ามผิดเลย
โอเคคนที่ชนะ ไม่ได้อะไรก็แค่ชนะ <laughs> โอเค
ละนองระยองยะลาละนองระยองระยาละนองระยองระยา มันไม่ใช่คนไทยแล้วเนี่ย
ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนองระยองระยา
หน้านี่ย่นเหี่ยวเลย
ไหนดูสิ
มาดูสิระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนองระยองยะลา
เอ
ถูกไหม
โอ้
อ
โอ้
Yes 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 เราเพิ่งเพิ่งเจอกับสิ่งใหม่ๆในแอปนี้คือถ้าเราถ่ายรูปของหน้านัดแบบนี้โอเคเดี๋ยว หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวในแอปมันจะสลับหน้าของรูปนั้นกับหน้าผมค่ะที่ผมพูดคำลิ้นพัน Let's do it. โอเค อาเลียฮีอาเลียอาเฮียลีอาเฮียเลียอาเลียฮีอาเลียเฮีย
โอ้ยได้ละ อันนี้เต็มเต็มเลย
ไอไอไอ ชิบหายผมอาฮีเลียอาฮีลีอาฮีเลียอาเลียฮีอาเลียเฮีย
ได้ละ อันนี้เต็มเต็มเลย
ไอไอไอ ชิบหายผมพูดไม่ถูก ขอบคุณมากที่ดูคลิปวิดีโอของเรา ถ้าเกิดคุณชอบ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่นะครับ Bye
บายสวัสดีคร
บาย
สวัสดี
บายคัร
บ
ครับ
ับ
Go get your mother, father, cousin, the kin, cause it's the can't stop kid, and I'm at it again. I brought something to bump like I always do.